หลวงตาครับผมทราบมาว่าหลวงตาเคยนั่งสมาธิแล้วเห็นกรรมในอดีตชาติของตัวเองใช่ไหมครับ
ไม่ใช่อย่างนั้น
ครับ
การเห็นภพภูมิเก่าของตัวเอง
ครับ
ไม่ใช่นั่งสมาธิ
ครับ
ถ้าเข้าไปถึงจุดนี้ตอนเป็นพระสิ้นคิดใหม่ๆกูมองไปกูก็รู้ว่าใครเป็นยังไง
โอ้หมายถึงว่าใหม่ๆก็คือเห็นเลยว่า
ใช่
คนนี้กรรมเก่าเป็นยังไงเนี่ยเหรอฮะ
แค่มองไปเนี่ยแค่มองด้วยตาเนื้อเนี่ยมันย้อนเลยตุ๊บๆเลย
ไม่ต้องเข้าสมาธิอะไรเลย
ไม่ต้องเลยกูไม่อยากเห็น <laughs> มันไม่ดีเลย
อ๋อ
มันก็จะสงสาร
ครับ
บางเคยเป็นแม่เราเป็นเมียเราเป็นพ่อเราอย่างเงี้ย
เพราะคนเราเกิดมาตั้งหลายภพหลายชาตินะครับแสด่งว่าการที่จะมาเจอกันเนี่ยหลายคนบอกว่าเราเคยเกี่ยวพันกันมาในอดีตอันนี้จริง
มันต้องเกี่ยว ใช มัน ใช้คำว่าไม่มีบังเอิญดีกว่า
ไม่มีบังเอิญ
เหมือนกับภรรยามึงเนี่ยสมมติว่ามึงมีภรรยามึงไม่ใช่มีเมียใหม่หรอก
ครับ ครับ
มึงมีเมียคนนี้ไม่รู้ว่ากี่ล้านครั้งแล้วน่าเบื่อหน่ายไหมล่ะ
ครับ
มึงคิดว่ามึงมีของใหม่เหรอ <laughs> จริงไหมล่ะ